ดีค่ะ เย้ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ เจอเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ หมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอกันที่นี่ที่เดิมกับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะใบเตยก็จะมาทำหัวข้อนี้เลยนะคะ หัวข้อปาฏิหาริย์ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาเลือกกองไพ่กันก่อนเลยนะคะ วันนี้มีการ์ดสามใบให้คุณเลือกนะคะหนึ่ง สองแล้วก็สามนะคะ เลือกมาเลยนะคะ รูปที่คุณเห็นแล้วคุณรู้สึกว่าสะดุดใจสะดุดตานะคะ แล้วเราไปฟังคำตอบไปฟังคำทำนายกันนะคะ วันนี้มาแบบสั้นๆกระชับกระชับให้คุณได้รับพลังงานดีๆนะคะ ก็มาพร้อมกับอากาศตอนเช้าเย็นสบายนะคะ เสียงนกเสียงไก่เสียงของเช้าวันใหม่ได้เริ่มต้นแล้วนะคะ แล้วก็ เป็นเสียงของความสงบก็ได้นะคะ อ่านไพ่นอกบ้านนะคะ วันนี้ใครสนใจดูดวงนะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ก็ค่าครูตามกำลังทรัพย์นะ แล้วก็คนที่อยากจะลงทะเบียนเรียนนะคะ ตอนนี้เปิดคอร์สนะคะสี่คอร์สนะ คอร์สจิตใต้สำนึกดึงดูดความโชคดี สองเก้าเก้าเก้า นะคะ คอร์สเรียนอ่านไพ่ยิปซีนะคะ ง่ายๆนะคะ สไตล์คุณนะคะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็มีคอร์ส หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ คอร์สอ่านไพ่ Oracle นะคะ เป็นไพ่พระแม่กาลีไพ่เทพยากรณ์ ก็เป็นคอร์ส หนึ่งพันห้าร้อย บาทนั่นเองค่ะ คุณสนใจก็สอบถามได้นะคะ หรือนะคะสนใจน้องแหวนนะคะ น้องโชคดีรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นพี่ จิ้งจอกบวกพี่ไหมทอง วงนี้ก็จะเสริมเสน่ห์แล้วก็เสริมในเรื่องของการเงินโดยตรงเลยค่ะสำหรับคนที่อยากจะมีเสน่ห์มีเมตตามหานิยมแนะนำรุ่นนี้นะคะ น้องน่ารักนะ น้องน่ารักแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ ส่วนรุ่นนี้จะเป็นโอมนพเก้านะคะ ก็จะเสริมในเรื่องของความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจก็สามารถสั่งจองแล้วก็สอบถามได้เลยนะคะ น้องแหวนก็สองรุ่นนี้ส่งฟรีนะคะ โอเค ได้กองไพ่หรือยังเอ่ย ถ้าได้แล้วเดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วงของการทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีชาวกองหนึ่งค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่า ปาฏิหาริย์ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณคือเรื่องอะไรคุณเลือกหมายเลข ยี่สิบสอง นะคะ ขอบคุณที่ support ใบเตยทุกๆช่องทางนะคะ วันนี้มาเร็วนิดนึงนะคะ อาจจะไม่ได้ทำคลิปอธิบายอะไรไว้ยาวมาก เช็คภาพรวมพลังงานของคุณก่อนนะคะ มีเวลา ยี่สิบ นาทีในในการทำคลิปเนาะ เอาแบบปั่นจักรยานแล้วก็อ่านไพ่ไปด้วยนะคะ จะทันไหมเนี่ยปั่นจักรยานเนี่ย ใบแรกเป็น Judgment นะคะ ใบต่อมาเป็นสองดาบค่ะ ใบต่อมาเป็นราชินีถือไม้นะคะ ใบต่อมาเป็นราชินีเหรียญค่ะ ดีมากเลยนะคะ The Magician ค่ะ The Strength นะคะ อุไพ่เมเจอร์ก็มาเยอะเหมือนกันนะจ๊ะ เป็นช่วงที่คุณมีความวิตกกังวลใจมีความเครียดเนาะ แต่ความเครียดนั้นนะคะ ก็กำลังจะผ่านไปแล้วนะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ เราเองได้คำตอบบางอย่างที่ชัดเจนแล้วนะคะ พร้อมจะตัดสินใจค่ะ บางท่านอยู่ในลัคนาราศีสิงห์นะคะ หรือเป็นคนที่เกิดวันพุธหรือลัคนาราศีธนูก็ได้นะคะ และนะคะธาตุดินพฤษภมังกรกันธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ ธาตุน้ำธาตุดินเนี่ยขึ้นมาประปราย เป็นช่วงเวลาที่คุณเองอ่ะต้องมองทุกอย่างตามความจริงตามเหตุตามผลนะคะ อาจจะมีเรื่องที่คุณไม่สบายใจอยู่นะคะ เพราะมีเก้าดาบกับสองดาบขึ้นมา ถ้ามีเรื่องที่เราจะต้องตัดสินใจนะคะ หรือมีเรื่องที่คุณจะต้องหาข้อมูลเพิ่ม ก็ถือว่าจะเป็นช่วงที่คุณได้ข้อมูลอะไรมาเพิ่มเยอะพอสมควรเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ผลผลิตหรือผลตอบแทนของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะออกมาแล้วเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ พอไพ่เจ็ดเหรียญขึ้นมากับไพ่ราชินีเหรียญ ส่วนในเรื่องของการทำงานก็อาจจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้างนะคะ แต่ถ้ามาด้วยราชินีไม้ประกบเนี่ยใบเตยถือว่า เราบริหารจัดการได้ควบคุมได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานที่ไม่ดีมันมีแค่ส่วนน้อยเท่านั้น อาจจะเป็นส่วนเล็กน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันเป็นพลังงานที่ไม่ดีนะคะ ในด้านอื่นๆเนี่ยคุณเป็นคนที่แกร่งแล้วก็เข้มแข็งอยู่แล้วนะคะ มีสภาวะของการปรับตัว มีสภาวะของการเป็นผู้นำ มีสภาวะของพรสวรรค์ในหลายๆด้านที่คุณมีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ใดนะคะ คุณสามารถที่จะทำโปรเจกต์ทำงานของคุณให้ราบรื่นลงตัวได้แน่นอนค่ะ ทีนี้นะคะ ถ้า energy หรือพลังงานเราตรงกันนะคะ เราไปดูกันต่อนะคะว่าแล้วปาฏิหาริย์ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณคือเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวไปดูอีกสิบใบค่ะ ขอให้มีพลังงานดีๆนะคะ ใบแรกมาเป็นเดอะซันเลยค่ะ โอ้โห มาใบแรกก็ดีงามสยามประเทศเลยนะคะ เด็กเหรียญนะคะ ราชินีถ้วย อัศวินไม้ค่ะ The Moon The Moon ก็ยังออกมานะ หลอกหลอนเรานิดนึงนะคะ และเก้าดาบก็ยังมีแสดงว่าคุณน่าจะเป็นคนที่คิดมากอยู่แล้ว คิดเยอะอยู่แล้วนะคะ ทำอะไรบางทีคิดเยอะคิดมาก กังวลใจกลัวว่ามันจะทำไม่สำเร็จ กลัวว่ามันจะออกมาไม่ดี จัดการความกลัวให้ได้นะคะ เพราะสถานการณ์กำลังจะดีขึ้นค่ะ และการเจรจาการสื่อสารของคุณนะคะ จะนำพาความสำเร็จให้เกิดขึ้นเป็นปาฏิหาริย์ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณเลยค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้ที่คุณเลือกกองหนึ่งเนี่ย เหมือนไพ่นะคะ เขาอยากจะไกด์ให้คุณเนี่ยจงมั่นใจและจงวางใจในสถานการณ์นี้นะคะ สถานการณ์กำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น หากมีความขัดแย้งความบาดหมางหรือความคลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะ ก่อนหน้านี้ถ้ามันเกิดขึ้นในลักษณะนี้ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะคะ ความกลมเกลียวความสมัครสมานสามัคคีกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ ความสำเร็จนะคะความลงตัวกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ ในเรื่องของการเงินการทองสบายใจได้นะคะ ทิศทางการเงินดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับ และช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คำพูดคำเจรจาของคุณเนี่ยเป็นประกาศสิทธิ์นะคะ พูดอะไรได้แบบนั้นนะคะ ยิ่งพูดยิ่งดี ยิ่งพูดยิ่งเฮง ยิ่งพูดยิ่งรวยนะคะ เพราะฉะนั้นจงพูดแต่เรื่องดีๆค่ะ และนะคะความสำเร็จความสมหวังสมมาตรปรารถนาต่างๆบังเกิดขึ้นกับคุณได้แน่นอนนะคะ ความไม่ชัดเจนความคลุมเครือความคิดมากต่างๆกำลังจะสิ้นสุดลงแล้ว เพราะฉะนั้นกองที่หนึ่งสบายใจได้นะคะไพ่ออกมาดีทุกใบเลยนะคะ ให้ความหมายในด้านลบแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นสบายใจได้เลยค่ะ ความสำเร็จนะคะ และปาฏิหาริย์ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณก็คืออ่าใบเตยมองว่าเป็นเรื่องของโชคดีๆนะคะ ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรานะคะ ทีนี้เรามาดูใบนี้กันค่ะ ใบสรุปรูปนี้เป็นเหมือนห้องสมุดนะคะ ควบคุมการเล่าเรื่องของคุณเองนะคะหนึ่งนะคะ ต้องบอกว่า คำพูดบางคำเนี่ยถามว่ามันดีไหมมันดีค่ะ ในการเจรจาในการสื่อสาร แต่เรื่องส่วนตัวของคุณหรือเรื่องบางเรื่องที่คุณจะเล่านะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเนี่ยอย่าเอาเรื่องของตัวเองไปเล่าให้คนอื่นฟังอย่าพูดถึงบุคคลที่สาม อันนี้คือให้เราควบคุมการพูด เพราะคำพูดของคุณนั้นศักดิ์สิทธิ์ คุณพูดอะไรมันได้อย่างนั้น คุณพูดอะไรมันมันเป็นแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ Library นะคะ เป็นเรื่องของเอ่อเรื่องของการที่เหมือนเขาจำกัดการพูดบางคำพูดของเราอะจำกัดเสียงจำกัดการพูดก็คือให้พูดแต่สิ่งที่ดีให้พูดแต่มันอะไรที่มันเป็นในด้านบวกๆแล้วมันจะดีสำหรับคุณนะคะ รับคำทำนายดีๆด้วยการพิมพ์สองสองสองนะคะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขนะคะ มีแต่พลังงานดีๆบังเกิด มีแต่พลังงานของสติปัญญาความชาญฉลาดบังเกิดนะคะ อืม ใบนี้นะคะ หมายเลขสามสิบสองค่ะ กองที่สองนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆกองสองด้วยนะ มาเช็คพลังงานก่อนเลยนะคะว่าสิบใบตอนนี้ energy หรือพลังงานเราเป็นยังไงนะคะ มาสั้นๆนะคะ มาแบบเร่งรีบ <laughs> แต่ต้องมีคลิปลงนะจ๊ะ ประมาณนั้น พลังงานของกองสองเป็นยังไงบ้าง พลังงานกองสองเป็นยังไงบ้าง ตื้อดึง ราชินีไม้นะคะ ราชินีเหรียญนะคะ ทำไมต้องทำเสียงตื่นเต้นด้วย ก็ดีนะคะ ก็ดีก็ดี ราชินีไม้ ราชินีเหรียญ น้องบุญเกิดนะคะ มานั่งอยู่ข้างๆโต๊ะ แล้วนางก็ไม่นั่งอยู่เฉยๆ แล้วโต๊ะมันก็นะ เคลื่อนไปเคลื่อนมานะคะ The Lover ชัมเพรัน บุญเกิดต้องอยู่นิ่งๆนะคะ บุญเกิด ชื่อน้องหมานะคะ อีกตัวชื่อเจ้าลาเต้กับเจ้ามีซับ วิ่งไปไหนแล้วก็ไม่รู้ อ่ะ มามาดูกันนิดนึงนะคะ พลังงานหรือเอ่อความรู้สึกของเราตอนนี้เป็นยังไง อ่า อืม คุณหันหลังให้กับสถานการณ์อยู่ คุณรู้สึกว่ามันมีแต่ข่าวลบๆ มีแต่ข่าวไม่ดีเนาะ แต่จริงๆแล้วไพ่แถวบนก็ถือว่าโอเคนะ อาจจะเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการทำงานนะคะ อยากจะหันหลังให้กับสถานการณ์เบื่อหน่ายความวุ่นวายต่างๆ จริงๆไม่ต้องไปกังวลใจหรอกค่ะ พลังงานของคุณดีอยู่แล้วนะคะ เห็นพลังงานชาวธาตุไฟเนาะ เมษสิงห์ธนูเด่นเป็นธนูนะคะ แล้วก็มีถุน แล้วก็มีธาตุดิน ธาตุดิน ธาตุไฟ ธาตุลมขึ้นมาเนาะ ขยายเก้าไม้ ขยายแปดถ้วย ขยายเด็กดาบ ขยายห้าเหรียญ โอเคละค่ะ บางคนก็เหนื่อยหน่ายกับเรื่องของครอบครัวนะคะ เหนื่อยหน่ายกับเรื่องของสถานที่ทำงานก็ได้นะคะ คุณรู้สึกเหนื่อยอะทำแล้วมันไม่จบไม่สิ้น ทำแล้วมัน มันอยู่ในโหมดของ อ๋อ น้องบุญเกิดเธอจะดิ้นอะไรนักหนาเนี่ย เออนะ โอเค เอาใหม่นะคะ เมื่อกี้ทะเลาะกับน้องหมา อ่ามา เหมือนสถานการณ์ตอนนี้นะคะ เราเองก็มีความเหนื่อยนะคะ มีความท้ออยู่บ้างนะคะ มีพลังงานของคนที่กำลังเหมือนอยากทิ้งสถานการณ์เอาไว้แล้วเอ้ย ฉันหนีไปดีกว่า ฉัน move on ดีกว่า ฉันเหนื่อยแล้ว ฉันไม่เอาแล้ว ฉันไม่อยากพยายามกับสิ่งที่มันไร้ค่าไร้ความหมายสำหรับฉันนะคะ บางทีทำดีไปเขาก็ไม่ได้เห็นคุณค่าของเราอ่ะ เออ ทำดีไปเขาก็ไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรกับเราอ่ะ มันน่าน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีเราทำเต็มที่แต่เขาไม่เห็น เขาไม่ให้ความสำคัญกับเราอย่างเงี้ยก็มีนะคะ หรือแม้แต่สถานการณ์บางสถานการณ์คุณรู้สึกว่า มันทำให้คุณลดความลดทอนความมั่นใจในชีวิตคุณก็เลยทำให้คุณอยากถอยออกมาจากสถานการณ์ที่อาจจะเป็นหนึ่งแหละสังคมหรือเพื่อนที่ไม่ได้น่ารักสำหรับคุณนะคะหรือองค์กรนะคะที่เขาพยายาม ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีกับตัวเองนะคะหรือนะคะอาจจะเป็นคำวิพากษ์วิจารณ์คำซุบซิบนินทาต่างๆที่มันมีมาเป็นระยะระยะแต่ใบเตยเชื่อว่าคุณเองก็ปรับตัวได้แล้วก็มีความหนักแน่นมากพอนะคะในการที่จะประคับประคองชีวิตของตัวคุณเองช่วงนี้อาจจะต้องไปแก้ปัญหาให้คนอื่นบ่อยมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาของคนในที่ทำงานหรือว่าปัญหาของคนที่คุณรู้จักหรือปัญหาของคนที่ เป็นคนในครอบครัวของคุณนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่ คุณเองนะคะจะค่อนข้างไปไปวุ่นวายกับคนอื่นมากกว่าวุ่นวายกับเรื่องของตัวเองนะคะก็เป็นพลังงานของคนที่กำลังมุ่งมั่นตั้งใจที่จะปรับเปลี่ยนนะคะแล้วก็เหมือนเรากำลังจะเปลี่ยนพลังงานของเราอ่ะเอออะไรที่มันเป็นพลังงานที่ไม่ดีเป็นพลังงานที่มันเอ่อ toxic เป็นพลังงานที่มันทำให้เราเศร้าเราดิ่งเรารู้สึกไม่สบายอกไม่สบายใจต่างๆเนี่ยช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณเองเนี่ยพยายามปรับจูน พลังงานของตัวเองอยู่ นะคะก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีมากๆนะคะที่เราเองกำลังก้าวข้ามนะคะจุดที่มันเป็นอุปสรรคหรือปัญหาจุดที่มันเป็นเรื่องที่ทำให้เราเสียความมั่นใจขาดความมั่นใจต่างๆนะคะอ่ะโอเคนะคะพลังงานของเราเป็นประมาณนี้ทีนี้ เห็นลัคนาราศีกุมแล้วก็มีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกด้วยเนาะลืมพูดไปนะคะทีนี้เรามาดูกันนิดนึงนะคะว่าแล้วปาฏิหาริย์ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณคือเรื่องอะไรมีไหมไปดูซิ มีไหมไปดูซิปาฏิหาริย์ที่จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของคุณ อ่า ว้าย The Sun เหมือนกองหนึ่งอ่ะ The Sun ใบแรกเลยอ่ะ คนเหนือดวงเด้อกองนี้น่ะ ความสำเร็จความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองกำลังจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณนะคะ The World นะคะรองลงมาจาก The Sun เลยนะอันนี้เป็นพี่อันนี้เป็นน้องนะคะถ้านับความเจ๋งความแบบว่า โอ้โหนะ สุดยอดเลยอ่ะ สามเหรียญนะคะ แปดถ้วยแปดถ้วยมาสองใบเลยเนาะสองรอบเลยที่แปดถ้วยขึ้นมานะคะ สิบถ้วย สี่ดาบ หกดาบ เด็กถ้วยกำลังจะมีสัญญาณข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณยิ้มได้เนาะความสดใสความสว่างไสวกำลังจะเข้ามาแล้วนะคะถ้าตอนนี้เรารู้สึกว่าชีวิตเรามันมืดแปดด้านอยู่ก็จะมีแสงสว่างนำพาเราออกจากจุดที่มันมืดบอดนะคะแล้วตัวคุณเองเนี่ยจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณคาดหวังเนาะ สิ่งดีๆกำลังเข้ามาแทนที่แล้วนะคะเรื่องที่ไม่ดีกำลังเหมือนกับเริ่มแบบทุเลาเบาบางลงแล้วนะคะสถานการณ์ดีขึ้นความสงบความสุขกำลังจะบังเกิดขึ้นกับคุณความสบายใจกำลังจะบังเกิดขึ้นกับคุณความโชคดีกำลังจะบังเกิดขึ้นกับคุณนะคะและที่สำคัญเนี่ยสถานการณ์ที่มันดูตึงเครียดมันจะเริ่มดีขึ้นนะคะสถานการณ์ที่ดูตึงเครียดสถานการณ์ที่ดูเหนื่อยดูล้าเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นจะเริ่มทิศทางมันจะเริ่มเปลี่ยนไปทิศไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะถ้าถามว่าปาฏิหาริย์เรื่องไหนที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตเราใบเตยมองว่าความสำเร็จครั้งนี้โปรเจกต์โปรเจกต์นี้ที่คุณทำอยู่งานนี้ที่คุณทำอยู่เรื่องนี้ที่คุณคิดอยู่เนี่ย มันเป็นเหมือนบันไดขั้นแรกนะคะที่จะทำให้คุณก้าวขึ้นไปต่อ step ที่สอง step ที่สามนะคะหรือบันไดขั้นที่สองที่สามเนี่ยเราจะเริ่มก้าวไปเรื่อยๆก้าวไปเรื่อยๆนะคะมีทิศทางที่มันดีขึ้นเรื่อยๆค่ะเพราะฉะนั้นนะคะสถานการณ์ดีขึ้นอย่างมากและที่สำคัญนะคะ ความสำเร็จเนี่ยได้เกิดขึ้นกับเราแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงาน เรื่องความสมหวังในสิ่งที่เราตั้งเป้าเอาไว้นะคะการเงินมันขึ้นมาเป็นสามเหรียญเนาะซึ่งมันเป็นไพ่ที่ดีใบเตยว่าการเงินของคุณไม่ติดขัด แต่เรื่องของสุขภาพบางทีอาจจะรู้สึกอ่อนเพลียไม่สบายเหมือนเรานอนไม่อิ่มนอนไม่พอตื่นมาแล้วก็ยังรู้สึกง่วงอยู่อันนี้ก็ต้องไป ดูแลในเรื่องของการหลับการนอนให้ดีนะคะแต่ความสำเร็จความสมหวังเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนแล้วมันจะทำให้คุณเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น วิถีชีวิตของเราจะเปลี่ยนไปนะคะ นะวิถีชีวิตของเรากำลังจะเปลี่ยนไปนะคะมีโชคดีๆมีโชคใหม่ๆเข้ามาในชีวิตแล้วก็มีข่าวดีเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้นะคะขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเสียงข้างนอกมันทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจกลับมาบ้านของคุณบ้านของคุณในที่นี้คือจิตใจของคุณนะคะกลับมาบ้านของคุณซะแล้วโฟกัสที่พลังงานของคุณหนีออกมานะคะจากสถานการณ์ที่ไม่ดีเพราะไพ่ใบนี้มันลิงก์กับแปดถ้วยสองครั้งที่มันขึ้นมา ถ้าคุณรู้ว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ทำให้คุณเครียดไม่สบายใจนะคะหนีออกมาถอยออกมาจากตรงนั้นแล้วพลังงานของคุณจะกลับมาดีดีมากขึ้นกว่าเดิมนะเราสามารถรับคำทำนายดีๆได้ด้วยการพิมพ์ พิมพ์อะไรดีคะสามสองสามสองนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีชาวกองสามด้วยนะคะเรามาดูกันเลยนะคะว่าพลังงานของคุณเป็นยังไงนะคะกับหัวข้อปาฏิหาริย์ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณนะคะ เป็นเช้าที่สดใสอากาศดีๆนะคะไปดูกันเลย ใบแรกเป็นสามดาบที่แสบซวงเลยนะคะ ดาบทิ่มหัวใจสีรุ้งของเรานะคะ บางคนเนี่ยถูกบูลลี่ในเรื่องของเพศนะคะ บางคนเนี่ยถูกบูลลี่ในเรื่องของหน้าตาบุคลิกนะคะ คือเรารู้สึกไม่โอเคเลยนะ กับการที่มีคนมาวิพากษ์วิจารณ์เราในด้านที่มันไม่ดีแบบนี้นะคะ จริงๆเขาไม่ได้มีสิทธิ์มาวิพากษ์วิจารณ์อะไรตัวคุณด้วยซ้ำนะ ไพ่หกดาบขึ้นมานะคะ ไพ่ทำพลันขึ้นมา จริงๆคุณหันหลังให้เราแหละ คุณไม่ค่อยฟังหรอก แต่มันเสียความรู้สึกเนาะ มันเสียความรู้สึกนะคะ เฮ้ย พูดกับเราแบบนี้ได้ยังไงอะอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็จะมีอารมณ์หงุดหงิดโมโหนะคะ อยากเจ็บตัวไหม อารมณ์ประมาณนี้นะคะ <laughs> เออ อยากเจ็บตัวไหมทำไมมาพูดถึงเรื่องของเราแบบนี้ เธอมีสิทธิ์อะไรมาวิพากษ์วิจารณ์การแต่งตัวของฉัน มีสิทธิ์อะไรมาวิพากษ์วิจารณ์เออ รูปร่างหน้าตา เออ นะ ประมาณนั้น อยากเจ็บตัวเหรอ อารมณ์ประมาณนี้โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ อันเนี้ย แม่หมอเพิ่มไปเองนะคะสิบเหรียญหกเหรียญนะคะไพ่เดทบางคนมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะคะ จบจากความรู้สึกไม่ดีเนาะ จบจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดี จบจากสถานการณ์ที่มันแย่นะคะ เห็น ธาตุลมมิถุนตุลกุมพิจิก แล้วก็พฤษภมังกรแล้วก็กันแล้วก็มีธาตุไฟขึ้นมานะคะ จริงๆพลังงานของเราตอนนี้ มันเป็นพลังงานของคนที่ก้าวข้าม สิ่งที่มันเป็นอุปสรรคแล้วแหละนะ มันเหมือนมันมันมันเหมือนเราหลุดพ้นจากจุดนั้นแล้วแหละ เออ มันอาจจะเป็นคำวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบในด้านที่มันไม่ดี เป็นคำวิพากษ์วิจารณ์ที่มันทำให้คุณรู้สึกขาดความมั่นใจเสียความมั่นใจ แต่ไปได้เชื่อว่าพลังงานของคุณเจ๋งกว่านั้นนะคะ คุณหนักแน่น คุณคุณมองทุกอย่างด้วยความเข้าใจแล้วคุณก็มีพลังงานดีๆของคุณอยู่แล้วอ่ะ อืม พลังงานดีๆของคุณตรงนี้นะคะ อ่าล่าสุดไก่เตะกันเรียบร้อยนะคะ ไก่เตะกันเรียบร้อยนะคะ เมื่อกี้เป็นน้องหมานะกองสองเป็นน้องหมาแบบกวนนะกองสามก็มีไก่นะวิ่งไปวิ่งมาคืออะไรอ่ะอ่าโอเคต่อนะคะ อ่านะ เป็นเรื่องราวที่เราเองหลุดพ้นนะคะ จากความคิดลบ หลุดพ้นจากคนไม่ดี หลุดพ้นจากสถานการณ์ที่มันทำให้เราเสียความมั่นใจ กลายเป็นอ่าพลังงานของคนที่ เหมือนสถานการณ์ที่มันไม่ดีอ่ะมันเริ่มมันเริ่มทุเลาเบาบาง มันเริ่มดีขึ้นนะคะ ปัญหาหรืออุปสรรคมันเริ่มจบลงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นภาพรวมใบเตยมองว่าสถานการณ์ดีขึ้นแล้วนะคะ เรื่องการเงินไม่น่าห่วงนะ ห่วงแต่เรื่องของความสัมพันธ์ความรู้สึกนะคะ ใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมันอาจจะเหมือนต้อง move on ต้องถอยหรือเรากลับมาตั้งหลักนะคะ โฟกัสที่ตัวเองมากขึ้นก็ได้ค่ะ อ่าโอเคนะคะ เรามาเช็คปาฏิหาริย์ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรากันนิดนึงคือเรื่องอะไร เจ็ดไม้ สองถ้วย แปดเหรียญอเจ็ดเหรียญนะคะ The Star ราชาดาบ ราชาเหรียญ กดให้นิดนึงไพ่ดีนะคะ แปดดาบ สองเหรียญ อัศวินดาบ อีกใบเป็น Justice อืม ปาฏิหาริย์ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณก็คือความรักที่ดีค่ะ ความรักจากคนที่เขารักคุณจริงๆนะคะ soulmate twin flame ของคุณก็ได้นะคะหรือเป็นลักษณะของเนื้อคู่ทางจิตวิญญาณเนาะที่จะเข้ามาเปลี่ยนชุดความคิดของคุณใหม่เปลี่ยนทัศนคติที่คุณมีต่อตัวเองนะคะคุณจะเริ่มรักตัวเองมากขึ้นนะคะให้ความสำคัญและให้เกียรติตัวเองมากขึ้นนะคะตรงนี้นะคะในเรื่องของความรักที่ดีที่มันเป็นรักแท้รักที่เกื้อกูลนะคะจะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของเราให้ชีวิตของเราเนี่ยเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะทิศทางเรื่องเอ่อคือพอความสัมพันธ์หรือความรู้สึกที่เรามีต่อตัวเองมันดีขึ้นน่ะทิศทางการเงินทิศทางการงานทิศทางของชีวิตมันเปลี่ยนไปนะคะเพราะเพราะสิ่งสำคัญนะคะที่มันเป็นก็คือพลังงานข้างในของเราอะอารมณ์หรือความรู้สึกของเรามันสัมพันธ์กับปัจจัยภายนอกที่เราไปดึงดูดเข้ามาเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยใบเตยมองว่า อ่า energy หรือพลังงานของคุณเนี่ยนะคะคุณเองเอ่อกำลังจะได้พบเจอกับความความรู้สึกที่มันพิเศษนะมันเป็นความรักที่พิเศษนะคะเป็นรักที่ดีเป็น เป็นความรู้สึกที่มัน มันไม่ต้องเหนื่อยมันไม่ต้องพยายามมากนะคะมันเป็นความรู้สึกที่มัน อิ่มเต็มอ่ะเออนะการเงินใบเตยมองว่าโอเคนะทิศทางก็เป็นไปตามระบบระเบียบนะคะเป็นไปตาม ความคาดหวังของเราแล้วก็ทิศทางเรื่องของ ความสัมพันธ์เนี่ยเหมือนเราจะได้พบกับความสัมพันธ์ที่ที่ดีอีกครั้งนะถ้าคุณเจ็บมาเยอะถ้าคุณเหนื่อยมาเยอะกับความสัมพันธ์นะคะทิศทางความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นนะคะก็ต้องบอกว่าวันนี้ใบเตยก็เหมือนมา ปลุกไฟในใจคุณปลุกพลังในตัวคุณอีกครั้งนะคะถ้าคุณขาดความมั่นใจถ้าคุณเสียความมั่นใจไปวันนี้ก็อาจจะเป็นกำลังใจให้คุณส่วนหนึ่งนะคะอาจจะไม่ใช่อะไรมากมายที่ใบเตยทำให้คุณได้นะคะแต่อยากจะอยู่ข้างๆคุณ support คุณอ่ะนะคะนั่นแหละนะคะ ไปแล้วนะอยาก support คุณอยากอยู่ข้างๆคุณอยากทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยและสบายใจเนาะเอาเป็นว่าเป็นแค่ส่วนน้อยส่วนแค่แบบ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ให้กำลังใจคุณอยู่ตรงนี้นะคะเพราะอย่างที่บอกแหละเหมือนเราถูกวิพากษ์วิจารณ์ในด้านที่ไม่ดีถูกพูดถึงในด้านที่ไม่ดีเท่าไหร่มันทำให้เราเสียความรู้สึกขาดความมั่นใจนะคะอ่าเอาเป็นว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่เราอยู่ในเหตุการณ์ไหนอยู่ในสถานการณ์ไหนก็จงมีความมั่นใจในตัวเองดึงเอ้า <laughs> ดึงเอาความมั่นใจในตัวเองกลับมาอีกครั้งนะคะ เพราะความสำเร็จนะมันเกิดขึ้นกับคุณแล้ว แล้วความหวังครั้งใหม่มันได้เกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ ประมาณนั้น ใบสรุปของเรานะคะ ใบนี้ เป็นเรื่องของความคาดหวังนะคะ อย่าไปขอความชอบความคิดเห็นจากคนอื่นนะคะ แต่ให้คุณดูพลังของคุณอะว่าคุณชอบคุณอยากจะเป็นคุณอยากจะทำอะไร คุณเท่านั้นที่เป็นคนตัดสินใจว่าจะอนุญาตให้ใครเข้ามาในชีวิต หรือไม่อนุญาตให้ใครเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ วันนี้รับคำทำนายดีๆด้วยการพิมพ์ สิบสอง สิบสอง เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ